ริชีขอให้โซเนียขอโทษลักษมี โซเนียก็สบถว่าไม่อยากเชื่อริชีสั่งให้ทำเดี๋ยวนี้เธอจึงได้ขอโทษแบบขอไปทีริชีหันหลังสั่งให้มาริชกาที่ยืนอยู่ขอโทษเธอก็เอ่ยขอโทษเขาเขาบอกให้ขอโทษลักษมีไม่ใช่เขามาริชกาตกใจลักษมีบอกไม่เป็นไรคาริชมาบอกว่าเธอพูดถูกแล้วอายุธเอ่ยว่า Amazing กับคำพูดของแม่เขาที่เห็นด้วยกับมาริชกาว่าพูดถูกแต่เขาขอบอกว่าลักษมีนั้นผิดที่ผิดเพราะว่าเธอควรจะได้รับการขอโทษมาริชกาควรจะต้องขอโทษลักษมีเธอก็รู้ว่าลักษมีเป็นลูกสาวบ้านนี้แล้วทำไมถึงได้พูดแบบนั้นกับเธอเธอไม่เคารพครอบครัวนี้เลยมาริชกาบอกให้อายุธหุบปากริชีขอให้เธอกล่าวขอโทษลักษมีก่อนที่สถานการณ์จะแย่ลงมาริชกาถามว่าเขาเป็นไปได้อย่างไรก่อนจะหันไปขอโทษลักษมีแบบขอไปทีริชีเอ่ยว่าเขาภูมิใจในตัวเธอการขอโทษนั้นมันไม่ใช่เรื่องน่าอับอายมันทำให้คุณดูดีขึ้นและหันไปถามความเห็นของดาดีดาดีพยักหน้าดาดีก็เยาะเย้ยมาริชกาว่าเธอนั้นไม่ได้ตั้งใจจะขอโทษแต่พูดไปแบบส่งๆไปแบบนั้นริชีบอกเธอยอมรับผิดและขอโทษแล้วจริงๆดาดีบอกโอเคงั้นฉันคงจะต้องเป็นฝ่ายขอโทษเธอแทนริชีขอให้มาริชกาทานอาหารเธอบอกเธอทานแล้วริชีก็แปลกใจว่าทำไมทานเร็วจังอายุธบอกว่าลักษมีเป็นคนทำอาหารเช้าเขารู้สึกหิวขอให้ลักษมีเสิร์ฟอาหารนีลามก็ตะโกนใส่อายุธทำไมเรียกเธอว่าพี่สะใภ้นับตั้งแต่วันนี้ห้ามเรียกเธอว่าพี่สะใภ้ถามย้ำว่าเขาเข้าใจไหมอายุธก็ตอบตกลงทุกคนหันไปมองนีลามนีลามให้มาริชกานั่งลงมาริชกาก็เดินไปที่หัวโต๊ะอายุธก็ร้องห้ามกำลังจะบอกว่าเก้าอี้นี้เป็นของพี่สะใภ้เขาก็นึกได้บอกว่าเป็นของเธอและผายมือไปทางลักษมีว่ามีเก้าอี้เพียงตัวเดียวของเธอคาริชมาก็เอ่ยว่าเหลือเก้าอี้เพียงตัวเดียวเก้าอี้นั้นเธอก็เหมาะสมที่จะนั่งเพราะเธอเป็นลูกสะใภ้ของเราอายุธบอกโอเคก็โอเค อายุธลุกขึ้นให้ลักษมีนั่งที่ของเขาลักษมีรบเร้าให้เขานั่งลงเขาก็ยอมนั่งลงนีลามก็ตำหนิลักษมีที่ทำลายบรรยากาศการทานของทุกคนและวันนี้คงจะแย่ทั้งวันดาดีบอกนีลามว่าไม่จำเป็นจะต้องระบายความโกรธไปที่ลักษมีพวกเรารู้ว่านีลามไม่ชอบไม่อยากเห็นลักษมีอยู่ที่นี่แต่ให้จำไว้อย่างหนึ่งว่าตัวฉันและเวเรนดานั้นถือว่าลักษมีเป็นลูกสาวของเราและริชีก็เป็นคนพาเธอมาที่นี่ดังนั้นนีลามก็ต้องรู้จักเคารพการตัดสินใจของเขา คาริชมาแย้งว่าทำไมแม่ถึงได้ดุนีลามต่อหน้าลักษมีไม่รู้ว่าเธอคิดอย่างไรกับตัวเองคงจะคิดว่าตัวเองยังเป็นลูกสะใภ้ละมังอายุตอบแม่ไปว่าเธอเป็นลูกสาวของบ้านนี้ไม่ใช่ลูกสะใภ้นั่นเป็นเหตุผลที่เธอกำลังอยู่ตอนนี้คาริชมาก็ย้อนว่าลูกสาวบ้านนี้ไม่ทำงานเหมือนกับคนรับใช้ริชีก็ลุกขึ้นเดินไปหาลักษมีบอกกับทุกคนว่าพวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกันเราจะเสิร์ฟอาหารเช้าด้วยกันเขาก็รับจานมาจากลักษมีและบอกเขาจะทำหน้าที่เสิร์ฟอายุธเอ่ยชมริชีว่า Amazing มากบอกกับทุกคนว่าเราควรจะเรียนรู้จากริชีได้เลยลูกชายบ้านนี้ไม่ทำงานเหมือนคนรับใช้โซเนียบอกให้อายุธหุบปากหยุดแทรกแซงเวลาที่ผู้ใหญ่คุยกันอายุธย้อนแล้วคุณนั้นโตตั้งแต่เมื่อไหร่กันโซเนียชี้หน้าริชีบอกโซเนียว่าอายุธพูดถูกต้องเราควรทำงานและช่วยกันทำงานบ้านบ้างลักษมีทำงานตั้งแต่วันแรกที่เธอเข้ามาเธอจัดการบ้านทุกอย่างและอย่างดีเธอไม่ออกไปทำงานข้างนอกเพราะเธอชอบงานของคนใช้เธอทำเพราะว่าต้องการทำบางอย่างเพื่อพวกเราเธอทำมาตลอดเสียสละเพื่อเราขอให้โซเนียเรียนรู้จากลักษมีไม่ใช่จากเขาอายุธสนับสนุนว่าถูกต้องแล้ว คาริชมากำลังจะแย้งวิเรนดาสั่งให้พอแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่มารยาทของพวกเขาหายไปไหนกันหมดมันไม่ใช่สนามรบพวกคุณไม่ทิ้งโอกาสที่จะทำให้ลักษมีอับอายฉันไม่เคยคิดเลยว่าครอบครัวของฉันจะก้มต่ำได้ถึงเพียงนี้ดาดีให้วิเรนดาใจเย็นๆชวนเขาทานข้าวเขาบอกเขาไม่สามารถทานอาหารได้พวกเขาดูถูกลูกสาวฉันครั้งแล้วครั้งเล่าลูกสาวฉันยอมและแบกรับทุกอย่างและไม่ตอบกลับนั่นคือคุณสมบัติที่ดีของเธอฉันเป็นพ่อของเธอฉันจะไม่ยอมและไม่แบกรับอะไรทั้งนั้นลักษมีน้ำตาไหลคนคิดลบทั้งสี่ต่างก็ลุกขึ้นออกจากโต๊ะและเดินขึ้นไปบนห้องคุยกันคาริชมาบอกเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะผู้หญิงคนนั้นกลับมาเราต้องลุกขึ้นจากโต๊ะอาหารเช้าโซเนียบอกเธอถึงกับถูกดูถูกมาริชกาบอกเขาทำให้ฉันต้องขอโทษเธอทุกเหตุการณ์เขาสนับสนุนเธอมาตลอดไม่มีใครสำคัญสำหรับเขาเท่าแม่คนนั้นโซเนียบอกเขาไม่เคารพแม่ของเขาเลยแม้กระทั่งตอนนี้เขาก็เหมือนเดิมหลังจากแต่งงานแต่กลับไม่ปกป้องมาริชกาเลยคาริชมาบอกมาริชกาไม่เคยจะต่อต้านครอบครัวเราแต่ริชีต่อต้านครอบครั เพื่อจะช่วยเหลือแม่คนนั้นโซเนียบอกเมื่อเขาแต่งงานเขาก็ตกเป็นเหยื่อเธอหลังแต่งงานเขาก็ยังเชื่อฟังแม่คนนั้นเธอไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆตอนนี้เขาไล่ล่าตามรัศมีมากกว่าจะเป็นมาริชการัศมีมีดีกว่ามาริชกาอย่างไรกันกับผู้หญิงที่โง่เง่าคนนั้นเธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงคลั่งไคล้ผู้หญิงที่ไม่รู้หนังสือคนนั้นนักคาริชมาบอกเธอกลายเป็นปัญหาใหญ่ของพวกเราตอนนี้จนกว่าเราจะกำจัดเธอออกไปไม่งั้นเราก็จะอยู่อย่างไม่สงบสุขทนทุกข์ไม่สิ้นสุดแต่รัศมีจะอยู่ที่นี่ได้อีกไม่นานแล้วนีลามสงสัยโซเนียบอกแม่ว่าป้ามีทางออกสำหรับเรื่องนี้นีลามถามว่ามีแผนอะไรคาริชมาบอกเธอมีแผนรองรับครบถ้วนและจะประสบความสำเร็จมาริชกาถามว่าจริงหรือป้ามีแผนไว้อย่างไรคาริชมาบอกเธอมีแผนกำจัดรัศมีตามที่ริชีต้องการเฮนรี่ลูกชายเธอยังไม่ได้แต่งงานเธอกำลังมองหาภรรยาให้กับลูกเธอมาริชกาเอ่ยว่าป้าอยากให้เขาแต่งงานกับรัศมีคาริชมาบอกว่าใช่เธอที่ส่งโปรไฟล์ของเฮนรี่ไปให้ลีลาแม่สื่อแล้วมั่นใจว่าเฮนรี่จะต้องชอบรัศมีนีลามถามว่าคาริชมาจะกำจัดรัศมีอย่างเป็นทางการใช่ไหมคาริชมาบอกว่าใช่พวกเราจะทำให้ริชีชอบเขามาริชกาถามแล้วริชีจะยอมยกรัศมีให้กับเขาหรือคาริชมาบอกจะไม่ให้ตัวเลือกแก่ริชีมาริชกาถามว่าแล้วไม่คิดหรือว่ารัศมีมีเป้าหมายที่ดีและง่ายกว่านั้นลองคิดดูสิรัศมีอาจจะแต่งงานกับบาวินเดอร์ยังจะง่ายกว่าอีกแต่เธอก็เห็นด้วยว่าเฮนรี่ดีกว่าก็จริงคาริชมาบอกมาริชกาพูดถูกพวกเราจะกำหนดเป้าหมายรัศมีและเธอจะต้องแต่งงานกับเขานีลามบอกว่าใช่เราจะไม่ให้เขาปฏิเสธนอกจากตัวเธอก็มีคาริชมาที่ห่วงใยครอบครัวคาริชมาก็บอกเราเป็นครอบครัวเดียวกันและเธอก็เรียนรู้มาจากนีลามโซเนียบอกเราแค่ต้องการจะให้แม่นั่นออกไปจากที่นี่เร็วที่สุดเวลาที่เห็นหน้าเธอจะทำให้อารมณ์เสียมากไม่เคยจะเกลียดใครเท่าแม่คนนั้นมาก่อนคาริชมาบอกให้ใจเย็นแค่รอให้แม่นั่นออกไปมาริชกาก็คิดว่าแผนของป้าจะสำเร็จเธอจะไม่ยอมปล่อยให้ริชีว่างแม้แต่วันเดียวจะแต่งงานกับเขาทันที ลักษมีน้ำตาไหลไปจากที่นั่นดาดีให้ริชีไปพาเธอมาทานข้าวริชีรีบตามเธอไปดาดีก็เอ่ยว่าเธอไม่เข้าใจจริงๆไม่ว่าริชีจะทำถูกหรือผิดลักษมีก็จะอยู่ที่นี้ด้วยความเจ็บปวดได้รับความอัปยศอดสูทุกครั้งคงจะดีกว่านี้ถ้าริชีไม่พาเธอกลับมาเธอคงไม่ต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ริชีเข้ามานั่งข้างเธอที่โซฟาขอโทษเธอที่ทำให้เธอต้องรู้สึกเจ็บปวดบอกว่าตอนนี้ย่ากำลังเรียกหาและตัวเขาต้องการอยากจะเอ่ยขอโทษลักษมีลุกขึ้นถามว่ากี่ครั้งแล้วที่คุณเอาแต่พูดว่าขอโทษนานแค่ไหนแล้วที่คุณเอาแต่เสียใจจะต้องทนเจ็บอีกกี่ครั้งให้บอกเธอมาสิอีกนานแค่ไหนที่ครอบครัวจะไม่ลำเอียงแบบนี้คุณอย่าเอาแต่ขอโทษฉันฉันปกติดีแม้ฉันจะเจ็บปวดเมื่อไหร่มันจะสงบสุขทุกคนจะได้ไม่ต้องลุกจากโต๊ะมันจะอีกยาวนานแค่ไหนฉันแย่ที่ทำร้ายครอบครัวคุณฉันรู้ว่าคุณเป็นห่วงฉันแต่คุณอย่าได้เห็นแก่ตัวอย่าทำร้ายครอบครัวคุณเพราะฉันคุณทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่พาฉันกลับมาที่นี่เขาก็ถามว่าคุยเสร็จแล้วหรือยังให้ลงไปข้างล่างกันดาดีรอทานข้าวอยู่ลักษมีลงมาด้านล่างที่โต๊ะอาหารทั้งสามลุกขึ้นดาดีเดินเข้ามาเอ่ยขอโทษเธอในนามของทุกคนลักษมีรีบจับมือดาดีลงถามว่ากำลังทำอะไรไม่จำเป็นจะต้องขอโทษใดๆที่ครอบครัวไม่มีความสุขก็เพราะว่าเธอดาดีบอกไม่ใช่เพราะว่าคุณแต่เป็นฉันเองเมื่อมีอะไรบกพร่องในครอบครัวคนที่อาวุโสกว่าควรที่จะเป็นฝ่ายแก้ไขในขณะที่ลักษมีนั้นแก้ไขอยู่ตลอดแต่ฉันสิลักษมีบอกไม่หรอกดาดีนั้นไม่ใช่ฝ่ายผิดเป็นเธอเองที่ผิดและบกพร่องตั้งแต่แต่งงานมาก็ไม่เคยเอาชนะใจแม่ก่อนจะนึกเอ่ยขึ้นว่าไม่เคยเอาชนะใจป้านีลามและป้าคาริชมาได้วิเรนดาบอกใครจะทำให้พวกงี่เง่าเหล่านั้นเข้าใจได้แต่คุณก็เป็นคนมีเหตุผลที่พยายามจะให้พวกเขาเข้าใจดาดีเห็นด้วยว่าการอธิบายให้คนไม่ฉลาดเข้าใจนั้นมันมักจะมีปัญหาตามมาวิเรนดาบอกให้ลักษมีไม่ต้องกังวลลักษมีบอกแต่เธอก็รู้สึกแย่ที่ความสัมพันธ์ในครอบครัวพังทลายลงเพราะเธอดาดีบอกว่าจำไว้อย่างหนึ่งว่าการโต้เถียงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตการขัดแย้งเป็นเรื่องปกติที่จะต้องเกิดขึ้นบ้างมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่าได้โทษตัวเองและถ้ามีใครพูดทำร้ายใจอีกให้นึกถึงดาดีหรือวิเรนดาหรือไปหาริชีก็ได้ ดาดีก็ชวนให้นั่งทานอาหารลักษมีก็เอ่ยถึงสี่คนที่ออกไปดาดีบอกพวกนั้นมีเหตุผลมากพวกนั้นจะไม่หยุดกินและคิดพวกนั้นจะต้องหาอะไรกินแน่นอนไม่ต้องห่วงพวกนั้นให้นั่งลงทานอาหารกันลักษมีบอกเธอไม่ต้องการปฏิเสธแต่ดาดีก็แทรกว่าอย่าปฏิเสธนั่งลงและทานข้าวกันริชีบอกให้เธอนั่งลงทั้งสี่ก็ยิ้มให้กับเธอเธอถามวิเรนดาว่าคงจะหิวไม่ได้ทานอะไรเลยเธอมีสิ่งนี้เธอก็เสิร์ฟอาหารให้เขาเขาก็บอกเขาหิวเขาทานแน่นอนอายุธบอกเขาเสิร์ฟให้เองให้ลักษมีนั่งลงเถอะจึงเรียกคนรับใช้ให้นำอาหารมาลงริชีมองเธอที่สีหน้าเศร้าถามว่าเป็นอย่างไรลักษมีบอกถ้าทุกคนอยู่ที่นี่ริชีก็หน่ายใจเอ่ยว่าโอ้ my god ช่วยจับเธอแพ็กส่งกลับไปย้อนเวลาทีตอนนี้เรากินอาหารกันเถอะพวกนั้นหากินเองได้ตามต้องการอย่างน้อยเราจะได้กินอย่างสงบเขาจะป้อนให้ลักษมีบอกเธอจะทานเองริชีก็บอกให้ทานเร็วๆทุกคนกำลังทานลักษมีเองก็กำลังจะหยิบอาหารเข้าปากมีมือมาจับมือของลักษมีไว้ทุกคนตกใจหันไปมองโซเนียสะบัดอาหารในมือลักษมีกระเด็นริชีถามอย่างไม่พอใจว่าทำอะไรโซเนียบอกฉันไม่ได้คุยกับคุณฉันคุยกับหล่อนหล่อนทำเป็นแสนดีมีคุณธรรมแล้วนี่คืออะไรปล่อยให้คนอื่นหิวโหยแต่ตัวเองกลับมานั่งกินอย่างมีความสุขดาดีสั่งให้โซเนียหุบปากฉันเป็นคนเรียกเธอมานั่งกินที่นี่โซเนียถามว่าอย่างนั้นหรือดาดีก็บอกว่าใช่วิเรนดาบอกเราเป็นคนเรียกเธอมาโซเนียหัวเราะเยาะเอ่ยว่าพ่อถ้าหล่อนเป็นลูกสาวของคุณแล้วฉันเป็นใครกันล่ะฉันไม่ใช่ลูกสาวคุณหรือไงทำไมไม่เรียกฉันให้มานั่งกินข้าวที่นี่คุณจำแม่คนนี้ลูกสาวคุณเท่านั้นหล่อนไม่ได้เป็นอะไรเลยในบ้านนี้ไม่เลยริชีก็ลุกขึ้นตะโกนใส่หน้าสั่งให้หยุดโซเนียบอกไม่หยุดมีปัญหาอะไรฉันเป็นใครฉันไม่ใช่น้องสาวคุณหรืออย่างไรใช่หรือไม่ใช่ไม่เคยจะห่วงน้องตัวเองเลยแต่กับแม่คนนี้ที่ร้ายกาจขนาดที่ว่าริชีแทรกบอกสั่งให้หยุดและไล่ให้ออกไปลักษมีลุกขึ้นตะโกนให้เขาหยุดขอร้องให้เขาหยุดเขากำลังทำอะไรขอร้องให้ทุกคนอย่าทะเลาะกันเพราะเธอเธอไม่ต้องการสิ่งนี้ดาดีจะพูดลักษมีก็ยกมือร้องไห้ไหว้ขอร้องดาดีและวิเรนดาหยุดกังวลเกี่ยวกับเธอปล่อยให้โชคชะตาดำเนินไปตามชะตากรรมของเธอเธอไปจากที่นั่นริชีพยายามเรียกเธอไว้เธอเดินขึ้นบันไดไป ริชีหันมาถามโซเนียว่าทำอะไรลงไปใครห้ามไม่ให้เธอกินอาหารนั่งลงแล้วก็กินได้แล้วใครหยุดมิทราบโซเนียยิ้มสีหน้าเย้ยริชีก็เอ่ยต่อว่าคุณไม่ให้คนอื่นกินแล้วเธอเคยพูดอะไรผิดต่อคุณบ้างทำไมต้องทำให้เธอลำบากใจด้วยโซเนียก็เสียงดังว่าทำไมตำหนิฉันคุณไม่พูดอะไรเลยตอนฉันแม่ป้าเดินออกไปทำไมไม่พูดแล้วตอนนี้มาบอกให้ฉันกินดาดีก็เสียงดังตอบกลับไปว่าก็เดินออกไปเองแล้วจะกลับมาทำไมกินในห้องเหมือนกับกินทุกวันไปสิ วิเรนดาเอ่ยว่าถ้าคุณหยุดไม่ให้เธอกินดาดีบอกคุณทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้ฉันถามจริงๆเถอะแกมีหัวใจหรือเปล่าโซเนียจะย้อนด่าดีริชีก็โกรธผลักเก้าอี้ลงตะโกนชี้หน้าหุบปากแล้วเงียบเลยนะฉันทนเธอมามากพอแล้วลักษมีคือความรับผิดชอบของฉันฉันพาเธอเข้าบ้านมาถ้าลักษมีเจ็บฉันก็เจ็บถ้าแกต้องการจะดูถูกลักษมีนั่นก็เหมือนแกดูถูกฉันไปด้วยเหมือนกันอยากดูถูกมากใช่ไหมทำได้เต็มที่ตามต้องการถ้าต้องการจะให้ฉันเจ็บปวดและเสียใจโซเนียยิ้มเยาะถามว่าแล้วคุณทำอะไรอยู่คิดกับฉันอย่างไรวิเรนดาเอ่ยเบาๆว่าโซเนียฉันบอกแกนะความอัปยศอดสูของลักษมีก็คือความอัปยศอดสูของฉันเช่นเดียวกันวันนี้แกได้สูญเสียความเคารพไปจากฉันหมดสิ้นแล้วแกดูถูกฉันมากโซเนียก็ออกไปจากที่นั่นทันที